วัฏฏะ วัฏฏะแปลว่าหมุนเวียน นับแต่ไตรโลกธาตุ สิ่งที่มีวิญญาณครองสิงในไตรโลกธาตุ ซึ่งอยู่ในข่ายของวัฏฏะ ของความโลภความโกรธความหลง เป็นผู้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะ วัฏฏะแปลว่าหมุนเวียน เพราะยังไม่เบื่อ เพราะยังไม่หน่าย เพราะยังไม่คลายกำหนัด จำเป็นต้องมีวิญญาณปฏิสนธิ มีราคะ <coughs> ความกำหนัด มีโทสะ ความหงุดหงิด หรือโหดเหี้ยม มีโมหะความหลง ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร ท่องเที่ยวมา เป็นพ่อค้า แม่ค้า กระดูก หรือหนัง เบื้องบน แต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป หลงก็หลงอันนี้ ถ้าไม่หลงอันนี้ก็ไม่มาท่องเที่ยวในวัฏสงสารอีก รู้ตามเป็นจริงก็ต้องรู้อันนี้ เบื่อก็ต้องเบื่ออันนี้ นายก็ต้องนายอันนี้ คลายก็ต้องคลายอันนี้ ผลของความเกิดก็คือทุกข์ ผลของความแก่ก็คือทุกข์ ผลของความเจ็บก็คือทุกข์ ผลของความตายก็คือทุกข์ ผลของการวิโยคพลัดพรากก็คือทุกข์ ชาติปิทุกขา ปิแปลว่าแม่ เป็นทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์ธรรมดา มีมอสระแอไม่โทด้วย เพราะเป็นทุกข์มาก สมถะทุกอย่าง เราจะพิจารณาร่างกาย ก็ถูก เพราะตัดศีลลงในที่นั้น <coughs> เราจะพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า แต่ละอย่างละอย่างก็ถูก แยกธาตุออก ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า เรียกว่าอาหารนอนท้อง แยกออกเป็นธาตุดิน เอากองไว้กองหนึ่ง ซะ น้ำดี น้ำเสลด น้ำดี เป็นฝักติดอยู่ใต้ตับ ที่ไม่เป็นฝัก ซึมซาบทั่วทั้งสกลกาย เว้นไว้แต่ผมขนเล็บฟัน และหนัง อันเป็นของแข็งเสีย <coughs> และกระดูกอันเป็นของแข็งเสีย น้ำเสลด ขังอยู่เป็นมกมวก อยู่ที่คอหอย เวลาเราเวลาเรากลืนอาหารลงไปก็แหวกน้ำเสลดลงไป ลงไปเป็นคำคำ พอกลืนลงไปเป็นคำคำก็ปิดเป็นคำคำ แล้วก็แหวกลงไปอีก ก็ปิดอีก ถ้าไม่มีน้ำเสลดปิดแล้ว นั่งอยู่ด้วยกันก็อยู่ไม่ไหว เพราะกลิ่นปฏิกูลทั้งหลายจะฟุ้งขึ้นมา <coughs> น้ำดีที่นี่ ติดอยู่ใต้ตับ น้ำเสลดน้ำหนองอยู่ตาม แผล น้ำเลือด เป็นเลือดสองชนิด เลือดที่ข้นตั้งท่วมม้ามหัวใจตับปอดอยู่ไหลซึมซาบลงไปในม้ามในหัวใจในตับในปอดทีละเล็กละน้อย ส่วนที่ ไม่เป็นก้อนที่นี่ซึมซาบอยู่ทั้งสกลกายเหมือนน้ำคลั่งจางๆ เว้นไว้แต่ผมขน เล็บฟัน อันเป็นของแข็งของแข็งเสีย น้ำ น้ำหนองเลือดน้ำเหงื่อ ออกจากขุมขนขุมผม ในเวลาร้อน หรือในเวลาทำงานเหนื่อยจัด คล้ายๆกับน้ำมันงา มีลักษณะ เหม็นสาบเหม็นคาว มันข้น น้ำมันข้นทีนี้ อยู่ที่ฝ่ามือ หรือฝ่าเท้า หรือหลังมือหลังเท้า หรือจะงอยบ่า เปลวมัน น้ำมันในท้อง น้ำลาย ที่เกิดน้ำลายอยู่ใต้ลิ้น ไหลออกมากับพุ่งแก้มทั้งสอง แล้วก็บ้วนออกทิ้ง เมื่อบ้วนออกทิ้งแล้วจะเอาคืนมาอมอีกก็ไม่ได้ เพราะเป็นปฏิกูลสกปรกโสมม น้ำไขข้ออยู่ตามข้อกระดูก น้ำมูก ตั้งอยู่บน สมอง ศีรษะ ไหลลงมาทางจมูก น้ำปัสสาวะอยู่กระเพาะปัสสาวะ เกิดออกจากอาหารเก่า ออกจากอาหารใหม่ นี่แบ่งออกเป็นธาตุน้ำ แบ่งออกไปเป็นส่วนหนึ่งซะ ทีนี้ เป็นสองส่วนอยู่คนละส่วน ไฟที่ยังกายให้อบอุ่น ธาตุไฟ ไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ยังกายให้กระวนกระวาย ไฟที่เผาอาหารให้ย่อย ไฟสี่ ก็แยกออกไปอีกซะ เอาไปเป็นกองหนึ่งไว้ทีนี้ ลมพัดขึ้นเบื้องบน ธาตุลมทีนี้ ลมหาว ลมเลอ ลมอ้วก ลมอ้วกกับลมอาเจียนก็อันเดียวกัน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ผายลม ถ่ายอุจจาระ ถ่ายปัสสาวะ ก็ลมดันลง ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้องนอกไส้ ลมในไส้ ในลำไส้ ลมพัดไปตามตัว ตามเส้นเอ็น ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ที่นี่ก็แบ่งออกไป เป็นอีกส่วนหนึ่ง เป็นสี่ส่วนที่นี่ ทยาจิตตราชก็นั่งอยู่ที่กลาง ที่วงเวียน สมมติว่าทางสี่แพร่งแล้ว ตัวที่สมมุติว่ามนุษย์ หรือเราหรือเขาหรือสัตว์หรือบุคคลตามสมมุติที่ใช้กันในโลก ก็เลยเบาลงทีนี้ หามนุษย์ไม่เห็นเสียแล้วเพราะแยกออกจากธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมคนละแห่งละแห่ง นี่เป็นวิปัสสนา ธุระ ไม่ใช่สมถะ แต่ก็อาศัยสมถะนั่นเอง เป็นบาทวิปัสสนาวิปัสสนาก็คือปัญญาพิจารณาแยกแยะธาตุออก ตัวจิตใจ ตัวผู้รู้อยู่ที่ตรงกลาง อยู่ในระหว่างศูนย์กลางทางสีแพร่งที่นี่ นั่นก็ธาตุดินซะ นั่นก็ธาตุน้ำซะ นั่นก็ธาตุไฟซะ นั่นก็ธาตุลมซะทีนี้ตัวเราเขาสัตว์บุคคลไม่มีเสียแล้วทีนี้ ผู้หญิงก็ไม่มีผู้ชายก็ไม่มีเสียแล้วเป็นแต่สักว่าธาตุทีนี้ ส่วนผู้รู้ตามเป็นจริง ของดินน้ำไฟลม ก็เป็นแต่สักว่าผู้รู้เสียแล้วทีนี้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ทั้งผู้รู้ด้วย ทั้งดินด้วยทั้งน้ำด้วยทั้งไฟด้วยทั้งลมด้วย ทีนี้ อันนี้ก็เป็นอุบายภาวนาแบบหนึ่ง ถ้าหากว่าไม่พิจารณาแบบนี้ ที่ไหนชัด เราก็เพ่งที่นั้น ที่นั้นที่ไหนปฏิกูลมากเราก็เพ่งที่นั้น เพ่งอันเดียวก็ถูกอันนี้ เมื่อเห็นอันใดอันหนึ่งเป็นปฏิกูลในสกลในร่างกายแล้วสิ่งอื่นๆก็เป็นไปตามกันโดยเสมอภาค ไม่ต้องสงสัย นั่นก็ผม นั่นก็ผม จิตก็จับอยู่ที่ผม นั่นก็ขนจิตก็จับจับอยู่ที่ขน นั่นก็เล็บ จิตก็จับอยู่ที่เล็บ นั่นก็ฟัน จิตก็จับอยู่ที่ฟัน นั่นก็หนัง จิตก็จับอยู่ที่หนัง หนังนอกเนื้อ พังผืดนั่นเหนียวหนังกับเนื้อไว้บ้าง เหนียวเนื้อกับกระดูกไว้บ้าง เหนียวเนื้อกับเอ็นไว้บ้าง คล้ายๆกับใยแมลงมุม นั่นก็ผม นั่นก็ขน นั่นก็เล็บ นั่นก็ฟัน นั่นก็หนัง นั่นก็เนื้อ นั่นก็เอ็น นั่นก็กระดูก นั่นก็เยื่อในกระดูก เยื่อในกระดูก คล้ายๆกับยอดหวาย ที่เผาอ่อนๆ ใส่ในกระบอกไม้ไผ่ไว้ ใส่ในกระบอกขาวๆไว้ ม้าม มีขั้วอันเดียว เหมือนมะม่วงสองผล ติดอยู่ในขั้วอันเดียว อยู่ซ้ายอก หัวใจอยู่ท่ามกลางอกเหมือนดอกบัวตูม ผ่าหัวใจออกเป็นสองซีก ก็มีน้ำอยู่สองมือเท่านี้ ถ้าเวลาราคะกำจัด น้ำในหัวใจนี่ ก็ดำเข้าบ้าง ถ้าโซโทสะจัดน้ำก็น้ำเลี้ยงหัวใจนี่ก็ยิ่งดำเข้าจัด โมหะ ดองอยู่ในขันธสันดาน น้ำเลี้ยงหัวใจก็ไม่ใส เป็นขุ่นๆอยู่ ไม่เหมือนน้ำเลี้ยงหัวใจพระอรหันต์ เพราะท่านไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง น้ำเลี้ยงหัวใจของ มนุษย์เรา ที่ยังไม่ถึงพระอริยบุคคลชั้นสุด ก็มีขุ่นบ้าง มีใสบ้าง เหตุฉะนั้นคนที่โกรธ มันจึงหน้าดำหน้าแดง เพราะน้ำเลี้ยงหัวใจมันดำ ตับอยู่ข้างขวาหัวใจ คล้ายๆกับลิ้นโคดำ เป็นแผ่นเนื้อสองแผ่น ถ้าผู้มีปัญญาก็ ตับก็เป็นสองแฉกบ้าง สามแฉกบ้าง นั่นก็ผม นั่นก็ขน นั่นก็เล็บ นั่นก็ฟัน นั่นก็หนัง นั่นก็เนื้อ นั่นก็เอ็น นั่นก็กระดูก เอ็นคล้ายๆกับเถาวัลย์ ที่เขาผูกมัดฟืน กระดูก คล้ายๆกับสัง มีลักษณะสีขาวๆ ไส้ใหญ่ ข้างหนึ่ง อยู่ทวารหนัก ข้างหนึ่งอยู่ที่คอหอย กายเหล่านี้แหละ มีทุกข์มาก มีโทษมาก ที่พิจารณาอย่างนี้เรียกว่าอสุภสัญญา สิ่งที่ไม่สวยไม่งามเน้อให้จำไว้เน้อ ท่านบอกอย่างนั้นเรียกว่าสัญญา อสุภสัญญา มันจะไประงับราคะสัญญา ทีนี้ สัญญาต่อสัญญาจะระงับกัน จะลบกัน ทีนี้ ทุกขสัญญา สกลร่างกายนี่เป็นของทุกข์มาก มีทุกข์โทษมาก เราอาพาธต่างๆตั้งอยู่ในกายนี้ โรคในตา โรคในหู โรคในจมูก โรคในลิ้น โรคในกาย โรคดีเลือด โรคเบาหวาน โรคริดสีดวงลำไส้ โรคในปาก โรคในฟัน โรคในลิ้น โรคในกระเพาะอาหาร โรคในตับ โรคในปอด นอกจากนั้นยังมีโรคต่างๆเกิดขึ้นอีก ไข้พิษ ไข้เชื่อม ไข้ไทฟอยด์และรากสาด ไข้เปลี่ยนฤดู สันพโรคทั้งปวง มีตั้งร้อยแปดพันประการ มันเกิดอยู่ที่นี่ มันก็ตายอยู่ที่นี่ มันก็เกิดอยู่ที่นี่ เป็นที่เกิดของมัน ป่าช้าของมันก็อยู่ที่นี่ มันก็เกิดอยู่ที่นี่ มันก็ตายอยู่ที่นี่ กายนี่มีทุกข์มาก มีโทษมาก เราอาพาธต่างๆ ย่อมตั้งอยู่ในกายนี้ กายนคร พิจารณากายแยบคาย จะไม่หลงกายอีก จะได้ไม่มาก่อธาตุดินน้ำไฟลมอีก จะสลดสังเวชที่ตนได้เคยหลงมา หลงหลงหลงมา ที่หลงถือว่าสวยว่างาม ก็เพราะหนังหุ้มอยู่โดยรอบ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดต่างๆ อุปมา เหมือน หม้อ หรือหีบ ที่ใส่ของโสโครกไว้ อาบน้ำ ชำระร่างกาย ตลอดถึง ล้างทวารหนักล้างทวารเบา ถึงอย่างนั้น ก็จึงพอประทังประทัง พออยู่ได้ไปเป็นวันๆ อาหารที่กลืนลงไปในท้อง ทีนี้ ก็ไปหมักหมมอยู่ กว่าไฟธาตุจะเผาก็ฟูดขึ้นมา เมื่อถูกเผาแล้ว มาทางตาเขาเรียกว่าขี้ตา มาทางหูเขาเรียกว่าขี้หู หรือมูลหูมูลตา ที่เรียกโดยสุภาพ เรียกตามมันนอกก็ว่าขี้ ทวารหนักก็ว่าอุจจาระ ทวารเบาก็ว่าปัสสาวะ ออกตาคำขุมขนขุมผม เพราะถูกไฟธาตุเผา กลิ่นและสีเป็นยังไง ทีนี้ สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ชาวพุทธจะพิจารณาทั้งนั้น ให้เห็นจริงเห็นจังกัน สักเพียงไหน มั่นคงถาวรจริงหรือ สวยงามจริงหรือ หรือสกปรกโสมม ที่พระบรมศาสดาเทศว่าสกปรกโสมมเป็นของจริงหรือไม่ หรือเป็นของขี้เท็จ สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่เราจะพิจารณาเหมือนกัน เรียกว่ากายนคร ผู้ใดประมาทกายคตาสติก็คือประมาทพระนิพพาน ผู้ใดพิจารณากายคตาสติบ่อยๆ ราคะของท่านผู้นั้นจะเบาลงหรือจนเหือดแห้งหายไป เมื่อราคะเบาลงและเหือดแห้งหายไป ก็ถึงพระอนาคามี เมื่อถึงพระอนาคามีแล้ว ต่อแต่นั้นก็พระอรหันต์ก็อยู่ในอุ้งมือ พระอนาคามีสิ้นกำหนัดในสกลกาย เห็นผู้หญิงผู้ชายก็เห็นเป็นธาตุไปเสมอกันทั้งนั้น เห็น เห็นแต่เพียงว่าธาตุดินน้ำไฟลมเท่านั้น ไม่ได้ต่อไปในความกำหนัดรักใคร่ยินดี ส่วนพระโสดาบันยังอยู่ แต่ไม่ถึงกับจะไปตกนรก เพราะไม่เป็นราคะที่หยาบ เพราะไม่สามารถจะล่วงประเวณีของสามีและภรรยาของตนได้ เคารพที่สุด ดีก็สามีของตน ไม่ดีก็สามีของตนยินดีเท่านั้น ดีก็ภรรยาของตน ไม่ดีก็ภรรยาของตนยินดีเท่านั้น ไม่สามารถจะไปล่วงละเมิดกาเมสุมิจฉาจาร พระโสดาบัน เหตุฉะนั้นท่านจึงปิดอบายภูมิ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแน่นสนิทไม่มีสงสัย ถือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีอยู่ทุกเมื่อไม่สูญหายไปไหน ไม่ล่วงเวลาไปไหน พุทธศาสนาจะล่วงจากไปสักเพียงไหนก็ตามถือว่าคำสอนของพระบรมศาสดายังดีเด่นอยู่เสมอๆ เชื่อมรรคผลวิพนิพพานมีอยู่ทุกกาลอกาลิโก ภูมิของพระโสดาบันเป็นอย่างนั้น ถ้าถึงพระโสดาบันแล้วพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ก็อยู่ในอุ้งมือ อุ้งมือของจิตของใจ เป็นสุปฏิปันโนโดยแท้ ต้นของพระพุทธศาสนา ก็คือพระโสดาบัน พระสุปฏิปันโน ต่ำกว่านั้นลงมา องค์ท่านยังไม่นับ พูดถึงไตรสรณคมไตรสรณคมแท้ก็คือพระโสดาบัน อัญญสัตตุเทศไม่ยอมถือศาสดาอื่น เชื่อคำสอนของพระบรมศาสดา อย่างไม่จืดไม่จาง จิบเวลาไหนก็เค็มเหมือนเกลือ ไม่ถือว่าจืดจางไปไหน และเคารพอยู่ทุกเมื่อด้วย ถือว่ามีอยู่ทุกกาลด้วยถือว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีอยู่ทุกกาลด้วย เชื่อกรรมและผลของกรรมด้วยเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทีนี้ถ้าเราชอบจะพิจารณากาย เราก็ต้องพิจารณาอย่างนั้นจะรวมหรือไม่รวมก็ตาม ไม่ต้องตีตนตายก่อนไข้ แต่พื้นเท้าขึ้นมา หาปลายผมแต่ปลายผมลงไปหาพื้นเท้าหรือชัดที่ไหนก็เพ่งอยู่ที่นั้น ถ้าเห็นสกลในร่างกาย เป็นของสกปรกโสมมเปื่อยเน่า อากูลอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนแล้ว ราคะมันจะรวมพลมาจากประตูไหนมันก็มาไม่ได้ เห็นเสมอภาคกันหมดเหมือนหน้ากลอง ทั้งอดีตด้วยทั้งอนาคตด้วยทั้งไตรโลกธาตุด้วย จะมีหมื่นมีแสนก็เห็นเสมอภาคกัน ทั้งเพศชายเพศหญิงเสียด้วย กระดูกมีประมาณสามร้อยท่อน สมมุติลอกหนังออก แล้วมองดูลอกขว้างทิ้ง ที่ขว้างทิ้งเลยไม่ต้องสอดแนมดูดอก ที่เหลืออยู่มองดูทีนี่ จะเป็นสียังไง ตัดแข้งตัดขาออกสมมุติ ดึงไส้ออกมาสมมุติ ขยายออกมา สมมุติเอามีดเอาพร้า แหวกนี่ฉีกออกเหมือนที่เขา เฉือนเป็ดเฉือนไก่นั่น จะเป็นลักษณะยังไงทีนี้ ทำไมจึงมา กำหนัดรักใคร่ ในกายนี่เป็นนักหนาทีนี้เราก็ถามเราแล้วก็ขู่เราอีกทีนี้ นี่ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สอนอย่างนี้เหตุฉะนั้นภิกษุบวชใหม่ จึงบอกว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจ ดันตานะขาโลมาเออเอาละพอแล้วเพราะเวลาน้อย ว่าอย่างนั้น หรือไม่ฉะนั้น จะภาวนาพุทโธ ก็แล้วแต่ ผู้ที่ราคะจริตก็ต้องภาวนากายคตาสติ ผู้ที่มีศรัทธาจริตก็ต้องภาวนาพุทโธ ผู้โมหะจริตก็ต้องภาวนาลมหายใจเข้าออก ฉะนั้นจึงจะสังเกตตนได้ ก็มีเครื่องทดสอบเหมือนกัน จิตใจของเรา มันแสดงปาฏิหาริย์อะไรออกก่อน ถ้ามันชอบแสดงปาฏิหาริย์ในราคะออกก่อนเราก็ต้องพิจารณากายคตาสติให้มาก เห็นสกปรกโสมม ที่ไหนมันสกปรกโสมมเราก็เพ่งดู สมมุติเผาสมมุติเฉือนสารพัด รู้จักที่อยู่ รู้จักกลิ่นรู้จักสี รู้จักลักษณะที่อยู่ที่ตั้งของ ร่างกายด้วย กระดูกเป็นลักษณะยังไง ถ้าหากว่า หนังเปื่อยออกหมดแล้วจะเป็นลักษณะยังไง ก็สมมติออกหมด ผู้ผู้มีราคะเป็นหัวหน้า ผู้ชอบโกรธที่นี่ อะไรหงุดหงิดง่ายๆอะไรหงุดหงิดง่ายๆก็เจริญเมตตา เอาตนเป็นพยานก่อนอหังสุขิโตโหมิ เราก็ไม่ชอบ ทุกข์เราชอบสุข เราไม่ชอบมีเวรมีภัยกับใครอเวโรโหมิ มีใครมาด่ามาสาปมาแช่งเราก็ไม่ชอบเอาตนเป็นพยานก่อน บุคคลอื่นสัตว์อื่นก็เหมือนกันแล้วก็แผ่ไปทั่ว ทิศทั้งสี่ ผู้เกิดในครรภ์ในไข่ในเท่าในไข่ในเกิดพุทธขึ้น ขอเป็นมิตรเป็นสหายอยู่ทุกเมื่อจงปราศจากเวรภัยอยู่ทุกเมื่อ ระลึกได้ไม่นึกได้ก็ดีกุศลผลบุญที่สร้างมาแล้วในภพก่อนชาติก่อนก็ดีตลอดปัจจุบันก็ดีจะเป็นไปในอนาคตก็ดีจะอุทิศให้แก่ปวงโลกทั้งสิ้น ที่มีวิญญาณครองสิงทุกท่านหน้าอยู่โดยทุกเมื่อ จงเป็นสุขในพุทธธรรมสงฆ์อยู่ทุกเมื่อเถิด จงเป็นสุขในพุทธธรรมสงฆ์อยู่ทุกเมื่อเถิด ทุกท่านนะจงเป็นสุขในพุทธธรรมสงฆ์อยู่ทุกเมื่อเถิดก็ต้องบริกรรมอยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนแล้วนี่ ที่นี่โทสะก็ไม่มีโทสะก็ระงับลง เมื่อโทสะระงับลงกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกก็ระงับลงเหมือนกัน นี่ในสมถะนี่ ที่นี่ผู้กำหนดลมหายใจเข้าออกที่นี่ ลมหายใจเข้าออกเป็นกายคตาสติหรือไม่ ลมหาย